เนี่ยเขาเรียกหัวกำไรเนี่ยตัวเนี้ยอัดน้ำเลย
ครับ
เนี่ยดอกดอกเขาเริ่มมา ส่งสัญญาณมาแล้ว ดอกเริ่มใกล้บานแล้ว
อ่า
ครับ
หางแย้ก็มีปะปนเนี่ย
ประมาณ สองวันสามวัน
มาแล้วเนี่ย
อืม
อีกอาทิตย์
อีกสองสักหก
ถ้าถ้าถ้าไม่ค่อยแข็งแรงก้านก้านก็จะไม่ค่อยยาว นะครับ
ครับ
ก้านก้านจะไม่ค่อยยาว
ไม่เหมือนเข้าถ้ำสารที่
ทำสารนะก้านสั้น
มันสั้นใช่ไหม
สั้น ก้านสั้นก้านยาวนี่เขาจะ ไม่ค่อยร่วง
ธรรมชาติ
เขาเขาแข็งแรงไง
ครับ
ครับ
เพราะมันมัน มันใหญ่ได้ไง
อ๋อช่วงที่มีดอกอย่างนี้เราเน้นดอกอย่างเดียวเราเราไม่ต้องฉีดใบใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ฉีดฉีดนี่เลยพี่
ฉีดฉีดลงดิน
เออนี่เลย
ฉีดลำต้น
อ่าฉีด
ทำต้นน้ำกิ่ง
อ่า เราฉีดอ่า นี่เลย เราเราพ่นออกมานี่เลย พ่นรอบเลย
โอ้ ฉีดนี่เลยฉีดดินมานี่เลย
เนี่ยพอพ่นรอบเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ขึ้นมาต้นเลย พะนู่นเลยพ่นขึ้นไปเลย
ต้นแล้วก็ฉีดดิน
พอพอขึ้นมาตามกิ่งเลยทีนี้
กิ่ง แล้วก็กิ่งที่มีดอก
กิ่งกิ่งจะสะอาดพวก
เฉพาะกิ่งที่มีดอก
เนี่ย
ค่ะ กิ่งที่มี
พวกตะไคร่น้ำเขียวๆเนี่ย เนี่ย มันจะหลุดลอกถ้าเราทำบ่อยๆ เนี่ยมันจะเป็นสี
เนี่ยเนี่ยผมสังเกตดูมันมันจะเป็นปลีแบบนี้มัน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 คือคือความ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 สมบูรณ์ของเขาไง
สวย เออ อันนี้ดีโต ขอความโต
เฮ้ยแพ้ก็หลุดเลย
บางกุบางกิ่งมันแตกเลยแตก
ใช้ไปนานก็จะหลุด
เออ
ยาวเลยแตกเป็น
ค่ะมันจะฝ่อ
ยิ่งยิ่งแตกยิ่งแตกยิ่งบ่งบอกว่ามันโต
ยาว มันแตกแบบ
มันจะฝ่อลง
ยาวไปเลย
เนี่ยระยะเนี้ยเห็นไหม กำลังจะแตกดอกแล้วเห็นไหม ตรงนี้ต้องอัดน้ำทีเดียวเลยให้มากที่สุดนะครับแล้วก็หยุดไปเลย
อืม ครับครับ ก็ก็เนี่ยฝนฝนฝนมันช่วยแล้วไง
เออเออเออ
ใช่ใช่
โอ้ยอัด
ความความ
ใช่
ดีกว่าอัดน้ำอีก
โชคดีใช่ไหม
อ่าความโชคดี
ค่ะฝนช่วยมาสามวันแล้วเนี่ย
เออเออคนช่วยสามวันนะความโชคดี
วันวันนี้ตกใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ตกแล้วครับที่ตราด
ครับครับ
ไม่ตกอีกหลายวันสามวันสี่วัน
แต่ก็หายไปนานนะคะ เพิ่งจะมี ใช่ค่ะ
อืม
เพิ่งมาฝน
นี่แหละครับ มา มาก็ มามาแนะนำแล้วมาแลกเปลี่ยนความคิด แล้วก็มีมีการตอบคำถาม แล้วก็เอ่อมาทีเดียวมันไม่รู้หรอกว่าปัญหามันคืออะไร
ครับ
เนื่อมาหลายๆทีหนุ่มเนี่ย
มาต้อง ต้องมาดูเรื่อยๆ
ใช่ไหม
ครับ
หนุ่มหนุ่มเนี่ยเป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการสวน
ไม่ตอนแรกก็ไม่เข้าเลยนะ มาครั้งแรกเนี่ยเขาเขาเดินอยู่รอบเลย เขานึกว่าพวกขายปุ๋ยขายยาไง พอนานไปเขาเขาเห็นผล เพราะว่า
เขาเขาเขาไม่เชื่อใครไงเขาก็ไม่เชื่อ
ประสบการณ์ของเขาเนี่ย
เขาเขาบอกว่าลุงเอายาอะไรมาฉีดทีแรกไง
อ่าเขารู้ไงประสบการณ์ของเขามันมาดีทุเรียนมันโตดีมาดีใบดี
เออ
เขาเขาก็รู้เอ๊ะบางบางทีปัญหามันน้อยเขาก็รู้ว่าดีแต่เขาก็อยากดีดียิ่งขึ้นก็เลย ตอนนี้ไม่ไม่เดินห่างแล้ว
ครับไม่เดิน
พอพอมาปุ๊บมาถามเลย
คือเขาเขาเขา
อยากให้เปลือกบางทำไง
<laughs> คือเขาจะถามไงเพราะเพราะ
ถามดรว่าถ้าใส่ไอ้ขี้งัว
ครับ
แล้วมันจะเป็นท็อปไหม
เป็น ให้ใส่ขี้วัวตอนที่เลี้ยงใบเท่านั้น ตอนตอนที่เราสร้างใบอะครับ
โอ้ตอนเป็นลูกใส่ไม่ได้
ไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลย
เออ
เราเราอนุญาตให้ได้ประมาณสักหนึ่งกระสอบ ถึงสองกระสอบ
รอบโคน รอบโคน
รอบโคน
โอ้โห
ตอนตอนเลี้ยงใบพอพี่เชษเก็บเกี่ยวได้เงิน
เก็บใส่ได้เลยใช่ไหม
เอาเข้าแบงก์วันไหนอะพี่เชษสั่งขี้วัวมาเลย
แล้วถ้าเหมือนเอาไปปลูกทุเรียนเล็กได้ปะ
ได้ ขี้วัวได้สองกิโลอะไรเงี้ยได้
เออแต่เราจะใส่ตอนเป็นลูกอ่อน
แต่ แต่แต่โรยไกลๆนะครับ
ครับ
อืม
อืม
อ๋อ
โรยประมาณเขตรากแบบเนี้ย
อ๋อนี่เขาคิดจะใส่ตรงก้นหลุม
ก็ก็ไม่ต้องไกลเกินไกลเกินหญ้าจะงาม
ไม่คือไอ้ทุเรียนเล็กอะ
อ๋อใส่ก้นหลุมเหรอ
ก้นหลุม
ใส่ใส่ก้นหลุมได้ได้ได้ไหมทุทุเรียนเล็ก
ก็
ก้นหลุมทุเรียนเล็ก
ใส่ใส่ได้แต่ต้องห่าง
เออเขาไม่ได้ให้ใส่ก้น
ไม่ใช่
ห่าง
อ่า
ทุเรียนเล็กอะ
ห่างประมาณศอกหนึ่งครับ
ใส่ก้นหลุมตอนปลูกใหม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ห้าห้ามใส่
อ๋อ
ห้ามรองก้นหลุม
อ๋อ
ทุเรียนเนี่ย
ขี่ข้างคาวอะไรนี่ได้ไหมคะ
ให้ใส่รอบผิวดินเท่านั้น อะไรนะครับ
ขี่ข้างคาวอะไรเงี้ย
ได้หมดครับขี้ขี้เป็ด
ลองก้นหลุม
ขี้ไก่ขี้เอ่อ
ลองก้นหลุมนะคะ
ขี้วัว
วัว
ลองก้นหลุม
รองก้นหลุมไม่ได้เลยทุกขี้เลย
ไม่ได้เลย โอ้โห
อืม
<laughs> ทุกมูลมูลสัตว์ทุกทุกอย่างไม่ไม่ว่าปุ๋ยดีขนาดไหนลองไม่ได้ เขาถึงให้ปลูกเอ่อ เอ่อไม่ให้กบมิดไง ให้เหลือประมาณนิ้วหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ย่อยสลาย
อ๋อ
พอพอเรากบมิดปุ๊บเนี่ย มันจะมีก๊าซภายในอ่ะ เกิดขึ้นมาเยอะทุเรียนก็จะตายเลย
อ๋อ
อืม
ไม่ตายก็ไม่โตเหลืองอยู่นั่นแหละ
บางคนก็ปลูกนานเป็นปีไม่โตเลย
ครับ
เออ
สองปียังไม่โตเลยมั้ง
พอผมเอานิ้วไปย้ายใต้ลึกเท่านี้
เออ
เขาว่าถามยังไงมันเหลืองผมว่ากบ
โบราณ
อืม
ลึกไปหน่อยครับ
อ๋อ
ครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
โบราณโบราณ
ค่ะค่ะ
ทุเรียนเนื้อไม้เขาจะเนื้อไม้เขาจะหลวมเพราะฉะนั้นเน่ยเขา
อืม
เล่นยาก เล่นยากเขาต้องการออกซิเจนเยอะเนี่ยอย่างเงี้ยเขา แล่นมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ย แล่นมาถึงนี่แหละล่างแล่นมาถึงนี้
เออมาถึงนี่ละ
ครับ รากเนี่ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราถึงให้ฉีด รอบไปไงครับ เขาก็จะมีรากอากาศ
คือคือตอนนี้เรา
รากแขนงรากแก้วสามชุด
เราคงสบายใจว่าเราไม่ต้องฉีดใบกลัวกลัวมันจะไม่ทันกลัว
แล้วถ้าเหมือนลายแดงมาอะไรเงี้ยมันฉีดใบไม่หายเรื่องมีอะไร
อะไรนะ
ลายแดง
ลายแดง
พวกเป็นลายแดงมา
ค่ะลายแดง
อ๋อ
เราต้องฉีดใบเปล่า
ใบแดงใบหลวงเนี่ย
ถ้าวิกฤตฉีดฉีดเลย แต่โดยหลักแล้วถ้าไม่มีอะไรเราไม่ฉีด แต่ว่าถ้าฉีดในทรงพุ่มเนี่ยพวกลายต่างๆมันก็ มาเกาะไม่ได้มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะ
อ๋อ
มันก็ไม่มาหรอก นะครับ แต่ถ้ามาแล้วก็ฉีดไปสักครั้งหนึ่งก็ได้ แต่ว่าใบแบบนี้สบายสบาย ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอ
ใบยังงนไม่ก็คอยสบายใบมัน
พอเริ่มเป็นเม็ดแล้วทุเรียนมีเม็ดแล้วไม่กลัวละ
อืม
อืม
ไม่กลัวละไม่กลัวอะไรเลย
คือคือตอนนี้เรายังเป็นลูกอ่อนไง
ไม่ไม่กลัวร่วงละ
ตอนนี้ต้องต้องประคบประงม
ใช่
ช่วงช่วงที่จะติดลูก
ใช่ประมาณก่อนประมาณอ่าเวลานี้กับไข่ไก่อะถึงระยะ ลูกเท่าไข่ไก่
เขาใส่ปุ๋ย
หนามอ่ะสังเกตหนาม หนามไม่สวย เราก็ฉีด ฉีดที่ลูกอ่อนๆเลย หนามที่มันอ่าเป็นหนาม เสียหนามหนามดำหนามอะไรเงี้ยหนามแดงอะไรเงี้ย
อาดีนี่ช่วยได้ใช่ไหมครับ
ฉีดฉีดปุ๊บหนาม หายเลยกลายเป็นปกติเลย ลูกเบี้ยวๆอะไรเงี้ย
อืม
เขาเรียกอะไรที่นี่
ทรงไม่สวย
รองเท้า
โอเคโอเค
ตรงไม่สวยแค่
เอ่อลูกลูกเล็กๆอ่ะที่
รองเท้าบูท
รองเท้าบูทอะไรเงี้ย
อืม
ฉีดฉีดเข้าไปปุ๊บจะหายเลย ฉีดอาร์ดีเข้าไปนะ
เนี่ยอย่างนี้ค่ะเนี่ยมันโดนเพี้ยไฟเนี่ย
อ่า
ที่ใบรุดเนี่ยเพี้ยไฟใบแดงเนี่ย
อ่า
แล้วใบมันก็จะหลุด
ไม่
ไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวใบใหม่เขาก็มาแทนเองปล่อยเขาไปเพราะใบใหม่เริ่มเริ่มเริ่มจะแก่แล้ว ถ้าเขาไม่พอเขาจะแตกมาอีก
เดี๋ยวเอาลูกก่อนปีนี้
เออ
เขาเขาจะแตกจนจนพอ
แต่เอาลูกก่อนปีนี้
นะครับ
ลูก
<laughs> เอาลูกก่อน
นะครับ
เมื่อต้นอย่างนี้มันเอาลูกได้ไหมไม่น่าจะไม่ได้ต้องเกี่ยวดอกทิ้งแบบว่าต้นครับ
ก็ ไหน
ใบมันน้อยอ่ะ
อ๋อ
มันต้องเกี่ยวดอกทิ้งหรือเปล่า
เมื่อเมื่อเมื่อตอนแรกมันดีไงคงคงเป็นที่ปุ๋ยเกินนี่แหละผมว่านะ
อ๋อ อ๋อปุ๋ยเกิน
คือรากไม่เน่าโคนไม่เน่าเลย
มันไม่มีใบเลี้ยงอะเนาะ
ไม่มีไม่มีแผลนะ
ครับ แล้วดอกต้องทำยังไงเนี่ยดอกอะ
ก็ เออ
ดอกก็เจียกเกียกทิ้ง
ก็คงได้บ้างอะแต่คงไม่เยอะอะ
เต็มเลย
อืม ใบมันจะมาทันหรือเปล่า
เนี่ยมันมันเป็นที่เราใส่ปุ๋ยเยอะนั่นนะมันก็เลยร่วง
ครับ
ตามหลักนะ ผมผม
ตายแล้ว
มันมัน มันจะเป็นโรคหลายโรค โรคไฟท็อปด้วยโรคเอ่อฟูซาเรียมด้วย
อืม
ไม้กวาดด้วยอะไรเงี้ย ราสีชมพูด้วยถ้าเกิดตัดแต่งไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าใส่ปุ๋ยเกินก็มามากันหลายโรคเลย
อ๋อ
ครับ
โอ้
แล้วแอนแทกก็ใบไหม้
อืม
แอนแทกก็มาได้
ชอบ มันชอบเป็นใบไม้อะ
มันนี่ เทศฉีดไม่เคยใส่ยาฆ่าแมลงเลยเนี่ย
ใส่มั่ง
ใส่มั่ง
<laughs>
แต่ที่มันปุ๋ยมาก
ปุ๋ยเยอะ
ปุ๋ยเยอะพี่ไม่ใช่
ฮะ
ผมฉีดปุ๋ยเกล็ดทางใบด้วย
เขาใส่
ทั้งน้ำด้วย
อืม
ทางน้ำมาด้วย
ด้วยใส่พิษ
โอ้
แล้วก็ใส่โคนด้วย
ใส่ปุ๋ยทาง
โคนด้วย
ไม่
น้ำด้วยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เยอะไป
ผมผมเยอะเกินเหตุ
อืม
เลยพอพอเราแก้พอเราหยุดทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยแตกอย่างนี้ตอนแรกมันมันใบมันมันสวยอยู่ดีๆอ่ะ
หรือน้ำถังด้วย แล้ว น้ำล้นทิ้งไป ทิ้ง ล้นทิ้งใส่ทิ้งนะ
ค่ะ
เราก็เลยงงไอ้ทีก็บ่น ลุงเอาอะไรมาใส่กันนักเนี่ยยังไงเลยเลยพอ
ลุงใส่ยาพิษหรือเปล่า ใส่อะไรใบไม้
เอาไล่ไปไล่มาเอาเป็นปุ๋ยเกิน
อืม
นี่ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆเนี่ยต้องฉีดยาของด็อกเตอร์อย่างเดียวแล้วจะได้ผลนะ ถ้าใส่ยาลายาฆ่าแมลงนี่จะลดผลลงมาไหม
ก็ถ้ามีปัญหาใส่ได้
โอ้ถ้ามันมีปัญหา
แต่ไม่มีปัญหาไม่ต้องใส่
สาวประหยัดอีกด้วยนะ
ประหยัด
ประหยัดเงินเราด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็สุขภาพเราด้วย
ก็ก็คือคือเหมือนพี่พี่บรรจัยคือที่เหมือนดรก็พูดคือคือถ้าเรา
แล้วก็พืชด้วย
ขยันฉีด เราซื้อไอ้นี่มันแค่นิดเดียว
เออ
ของอื่นเราไม่ต้องใส่แต่เราฉีดบ่อยๆเราเสียค่าแรง
เออ เราเสียค่าแรง
แต่แต่เราได้ผลผลิตดีกว่ากัน
ใช่
มันมัน เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกก็ถ้าใส่ยาแต่แต่ถ้า
เพิ่มเพิ่มแต่แต่แต่เราไปไปไปลดค่าค่าค่ายาอื่นมาอีกไง
แต่ถ้ามันเป็นโรคเป็นอะไรนะเป็นโรคเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง
แต่เราต้องออกแบบออกแบบเครื่องมือให้ save คนของเรา เราไม่ใช้คนเยอะ เราใช้เครื่องมือไง อืม คนเดียวแบบ สามสิบไร่บางคนฉีดแค่ครึ่งวันอะ ถ้าเครื่องมือดีๆอะ
อ๋อใช่ไอ้บ้าสิ
ครับ
บัตรฉีดเลยเลย
เจ๊เจ๊เผือกล่ามสายเอานะ เจ๊เผือก
อือฮึ
สามสิบกว่าไร่
อ๋อแกแกล่ามสายที่ต้นเลยใช่ไหม
จันทบุรีอะ ล่ามสาย ล่ามสายไปเรื่อยเลย
ลากสายไปเรื่อย
ลาก
ไอไอไอ
ลากสาย
ลากสายฉีดเดินไปเรื่อยคนเดียวอะผู้หญิงอะ สามสิบกว่าไร่
อ๋อแกแกทำเองแกใช้อันนี้อย่างเดียว
ใช่ก็ได้ สองล้านนะปีหนึ่งอะ ก็ก็ถือว่ามีเงินสบายสบาย
อยู่ อยู่แถวไหนนะจันทบุรีอะ
ใคร ใคร
จันจันจันทบุรี
อยู่แถวไหนครับ
ใครที่โทรมาหาแก
หมู่บ้านรัก
เออไม่ไม่
เจ๊เจี๊ยบ
ฮะ
ไม่ไม่ค่อยแม่นยำเรื่องหมู่ <laughs> เรื่องหมู่บ้าน
แล้วผ่านไปแวะดูไปบอกกันว่าจันทบุรีฝั่ง <laughs> มีบ้านบ้านลุงก็อยู่จันทร์เหมือนกัน
เหรอ
แต่อยู่ขลุง
เออ
ไอ้เขาเขาเลยลง ยูทูบ ไหม
ลง
ไอ้ชื่อชื่อป้าเผือกใช่ไหม
เจ๊เผือก
เจ๊เผือก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้พี่มันใช้
เผือก
เออ
ดู
ค่ะชื่อเจ๊เผือก
ขาวขาวเปล่า
ขาวๆแหละ
ใช่ใช่ขาวขาวใช่ใช่ใช่
ขาวขาวอูนอูนผมยิกยิกหน่อยใช่ไหม
เออเออ
อ่าอ่า
เอาผมก็ดูคลิปเขาเหมือนกัน
อ๋อ
นี่เขาดู
เออเออนี่นี่เขา
อ่าอ่า
เขาเป็นไอ้นั่น
ดูประจำ
เออ
เขาเขาทำงานไอ้นั่นมาก่อนทำงาน
ฮะ นั่น นั่นขาวขาว
หน่วยงานมาก่อน
นั่นน่ะผมยิกยิกหน่อย
เขาเป็นคน
นั่น
ละเอียด <laughs> ทำงานคนเดียว
ครับนั่นน่ะ เขาทำคนเดียวเขา
เออ
เออ
นั่น
ผู้หญิงคนเดียว
ทำคนเดียวก็
คำเดียวก็
ทุเรียนเขาไม่โตเท่าไหร่ประมาณห้าปีหรือสี่ปีไม่รู้นะ
เออ ตอนแรกมาเขาเขาเป็นราสนิม
โอ้ผมดูลูกเขาเยอะเลยเต็มเลย
เอ่อ ของเขาเป็นราสนิมประมาณเนี้ย
นั่นน่ะ
เนี่ย ประมาณต้นเนี้ย
ลูกเต็มเลย
เป็นเป็นราสนิมอ่าใบเล็กแล้วก็ อะไรอ่ะ อ่าใบซีดไม่ไม่เขียว แล้วก็ยอดอะไรต่างๆไม้กวาดเต็มไปหมดแต่แรกๆเดี๋ยวนี้ไปดูเลย สวยนะ
ครับผมดูคลิปเหมือนกัน
สวยมากสวยก็ต้นนี้ สวยมาก
ครับ
อ๋อเขาเขาเขาใช้นี่อย่างเดียวนะ
ใช้นี่อย่างเดียว
ถามถามด็อกเตอร์อย่างฮะ
เขาเขาลองปุ๊บเขาเขาเขาเชื่อมัน
ยายายาตัวเนี้ยด็อกเตอร์ผิดเองหรือว่าทางบริษัทด็อกเตอร์ผิดเองเลย
ครับ ผิด
ก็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 เนี่ย
งานวิจัยที่เกษตรศาสตร์
นี่เนี่ยเขาเขา
งานวิจัยของด็อกเตอร์เลยค่ะ
จบ จบปริญญาเอกที่เกษตรศาสตร์
เออ
กก็ผลิตขึ้นมาสามสิบกว่าปีทดทดลองมา
อ๋อ
ทดลองแล้วก็ปรับปรุงทดลองปรับปรุงทดลองปรับปรุง
เออ
ใช้เวลาสามสิบปี
คือคือ ด็อกเตอร์เขาไม่ใช่คนขายยาแต่แต่ทีนี้เขาจะ
เออ
เป็นคนผลิตเลยค่ะ
มาดูผล
คน
อ่า
เป็นคิดเองผลิต
ผิดเอง คน
ทีนี้
เองค่ะ
คิดเอง
พอผลิตได้แล้ว เอ่อไม่ไม่มาอย่างเงี้ย ชาวบ้านก็ไม่รู้จักใช้ ก็ไม่มีไม่มีประโยชน์
ออกมาเสนอแนะ
ก็ต้องมาอย่างนี้
เออ
แนะนำค่ะ
พอพอมาแบบนี้ก็ มาถ่าย ลง YouTube คนอื่นที่ ผู้สนใจ
ก็ผมที่แรกก็ก็
จะปลูกทุเรียนก็มานั่งดู
ก็ผมก็ดูในยูทูบ
มานั่งดู
นี่แหละไปหาซื้อ
ค่ะ
ว่าเออเขาคุยอะไรกันอะไรเงี้ย
อ๋อนี่รูปด็อกเตอร์เนาะ
เออ
ใช่ค่ะรูปด็อกเตอร์
ครับครับครับ
<laughs> ไม่เหมือนใช่ไหม
ครับ ก็นั่นแหละก็งาน
เออดรสุขเกษม
งานใหม่ๆเนี่ย
ครับ
คนเขาไม่รู้จัก
ค่ะ
ครับ
เขารู้จักแต่ปุ๋ย
โอ้ดรผิดเองเลย
ค่ะ
อ่า แบบเก่าเกษตรแบบเดิมๆ
ครับ
วิธีการใหม่ๆเนี่ย
นี่ตะวานก็เอาไปสิบสามขวด
เกษตรไม่รู้จัก เราก็เหนื่อยหน่อยละนะ
อืมค่ะ
มาอธิบายมาอะไรเงี้ย
นี่กำลังฉีดอยู่อืม
คือมาอธิบายให้เขาเข้าใจไง
ครับ
เออนี่ฟัง
แล้วก็เนี่ย
ก็ก็ก็อยากให้พี่บรรชัยเข้ามา
พี่พี่เขาก็ปีที่แล้วก็ได้ทุเรียนขายเหมือนกันเนาะ
ครับครับได้
ได้ก็ได้เงินได้ทุนเนาะ
ได้ได้ได้ก็ได้เยอะนะได้เกือบล้านเฉียดเฉียด
เออ
ได้เยอะกว่าปีก่อน
ล้าน
เออ
ปีก่อนๆค่ะพอได้ใช้แล้
<laughs> ได้เยอะกว่า
มามาแรกๆก่อน
วดีขึ้น
ก่อนเจอยาตัวเนี้ย ได้ไม่เท่าไหร่หรอกผมผมว่า
มัน
ก็
กี่หมื่นอะ
ก็ได้จริง
มันครึ่ง
ระดับหมื่น
แต่ตอนนั้นต้นยังเล็กเลย
ครับ
ค่ะ
ไง
มันครึ่งโคนก็ออก
เออ
ระดับ
แล้ว
ทุกคนก็ออก
หมื่น พอพอหลังจากใช้ตัวนี้ สามสี่ปี เป็นคุยระดับล้านแล้ว
ครับปีนี้
แล้วปีนี้อีกล่ะ
ปีนี้จะเอาสองล้านไปเสียสามต้น
เออ
คือ
เออเราสอง
คือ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 ผมผมจะไม่ไปคุยกับใครครับคือคือ
ก็ปีนี้มันได้ทุกต้นเลยครับเนี่ยต้นเท่านี้
เออ
ผมจะไม่คุยกับใครนอกจากเขา
ก็ทุกต้นเลยครับ
มันมัน
ครับ
มาถามเออเราเราก็บอก
ออกหมดใช่ไหมอ่
เออ
อย่างเงี้ย
เขาไป
า
ทุก
ของเขา
ก็ก็เหมือนพี่บรรชัยก็ผ่านมาเขาก็เรา
เดี๋ยวที่ทำสวนใหม่
เพราะว่าเราเป็นเป็น
เออไปทำสวนสวยนักเลยบอกใช้ยาด็อกเตอร์
เราเราเราคนทำสวนใหม่ใช่ไหม
ใช่
แล้วเราจะไปโม้ให้เขาฟังเขาก็ไม่เชื่อเรา
พี่
นี่มันเสียสี่สี่สามสี่ต้นเลยนะ
พิเชษอยู่อยู่ในหน่วยงานทหารด้วยไง
สามสี่ต้นก็โดนเป็นแสนแล้วนะ
แล้วเป็นทหารมาเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่ได้เป็นเกษตรมาตั้งแต่ต้นไง
ครับ
เออแล้วเราจะไปพูดใครก็จะเชื่อ
เออมา
เป็นทหารแต่ลูกเกษตร
มาเริ่มทำปุ๊บอะ ก็ค่อนข้างที่จะกล้ากับเกษตรแบบเดิมๆ
นี่ก็ ไว้ได้
ครับ
เกษตรแบบเดิมๆเขาเขามอง
ยี่สิบได้สิบแปดได้
เออทีว่าจะไว้สัก
มีธาตุอาหารเท่าไหร่มีเอ็นพี
ก็ต้องถามนะนะมันจะ
เคเท่าไหร่
แต่ทีนี้
มี
เปลือกหนามัน
เราก็ต้อง
จุลธาตุเท่าไหร่เงี้ยเขาเขามองอย่างนั้น
หรืออะไรใช่ไหม
เรา
แต่เขาไม่ไม่มอง
ต้องฉีดบ่อย
ปัจจัยอื่น ปัจจัยอื่นเนี่ย พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ไม่ถึง ไม่ถึงครึ่งเปอร์เซ็นต์อะ ที่พืชจะเอาไปใช้ได้จริงๆอ่ะ
อืม
ส่วนใหญ่แล้วนะใช้ออกซิเจน ส่วนใหญ่แล้วใช้ไนโตรเจน ไนโตรเจนใช้จากอากาศไงครับ แต่มันแตกตัวไม่ได้ ตัวนี้ทำให้แตกตัวได้ไฮโดรเจนก็แตกตัวจากดิน ไฮโดรเจนในดินมีเยอะ
ด็อกเตอร์ทำเอง
เจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ไนโตรเจนก็ในอากาศมันมีเยอะ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นเป็นออกซิเจน นะก็เราก็ อาศัยปัจจัยที่เอื้อเอื้อให้มีความชื้นสัมผัสระเหยขึ้นมา ธาตุอาหารลอยจากดินขึ้นมาแตกตัวอะไรเงี้ยครับใบก็ดูดเข้าไป ไปไปใช้ในการสังเคราะห์แสงแล้วก็ดูด หายใจเอาออกซิเจนเข้าไปในออกซิเจนอ่ะ หายใจเอาอากาศเข้าไปในอากาศแบบมีมีไนโตรเจนประมาณ อ่าเจ็ดเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มี มีออกซิเจนอ่ะ ประมาณยี่สิบ อ่า
ยี่สิบสอง
ยี่สิบจุดอะไรนิดหนึ่งไม่ถึงยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ครับ ครับ
ในอากาศที่ดูดเข้าไปร้อยหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทีนี้ ไนโตรเจนก็ นำไปใช้ละถูกขังขังไว้ใน ในใบพืชในคลอโรฟิลล์เอาไปใช้ละในเซลล์อะ
ใน ครับ
สารตั้งต้นก็คือพวกแร่ธาตุเนี่ยตั้งต้นเข้าไป ละลายเข้าไปดูดเข้าไป
เรา อยาก
ครบถ้วนเนี่ย
เอายาให้เขาดูมันจะฉีดยาสูนั้นได้
สิบหกสิบเจ็ดธาตุครบถ้วน เขาก็ทำงานของเขา
ที่จะแตกน้อยมา
นะครับ ก็เป็น
หรือยังไง
ปัจจัย สิ่งแวดล้อม ภายนอก
มันจะ
ที่มีผล
เหมือนกันเปล่า
ต่อการเจริญเติบโตผลผลิตเนี่ย ไม่ไม่ใช่เน้นปุ๋ยอย่างเดียว เกษตรกรชอบนอนนอนคิด เงินเงินทองหรือว่าพืชดก ได้ได้กำไรมองปุ๋ยอย่างเดียว
อืมใช่จริง
มองเอ๊ะเดี๋ยวปุ๋ยอย่างเดียว <laughs> นอนก็จะไปเอาปุ๋ยพันเอ่ออะไร
ยี่ห้ออะไรวะ
สูตรอะไรดีอะไรเงี้ยมองปุ๋ยอย่างเดียว
ใช่ เออ
แต่จริงๆแล้วปัจปุ๋ยเป็นแค่หนึ่งปัจจัยเท่านั้น มันมีทั้งอากาศมีทั้งน้ำมีทั้งดิน ถ้าดินไม่มีความสำคัญ ทุเรียนเอาไปปลูกที่ไหน ในทะเลทรายก็ไปปลูกได้ ใช่ไหมฮะ ดินก็มีความสำคัญ
เออ
อย่างดินที่ตราดก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตราดชุดดินของตราดก็จะมีแร่ธาตุอะไรที่ต่างกัน
ใช่ใช่
มันมันก็ปัจจัยมันจะเกี่ยว อากาศ บรรยากาศความชื้นสัมผัส แล้วก็แสงแดด ประเทศไทยแสงแดดพอ แสงแดดไม่มีปัญหาแล้วฟรีๆ แต่ต่างประเทศต้องส่องไฟ <laughs> ใช่ไหมฮะปลูกปลูกพืชบางประเทศต้องส่องไฟ อย่างในโดมอย่างอะไรเงี้ย นะอย่างต่างประเทศเนี่ย
อ่าแล้วถามอีกอย่างนะด็อกเตอร์ถ้าเกิด
ครับ
โคนมันเป็นแผลโคนมันเน่าเนี่ยยาตัวเนี้ยใช้ทาได้ไหมหรือใช้ฉีดอย่างเดียวก็พอ
ได้สองแบบ แล้วแต่ถนัด
ทาผสมน้ำอะไรก็ได้ไหม
ได้ผล บางรายก็เอาไปทาเอาแปรงทา
เออ
เหมือนยา
ทาดูบางคนมันเห็นเป็นโคนเน่าอ่ะ
เปล่าแต่ แต่แต่ถ้าเราไม่ไปทาเนี่ยเหมือนของผมต้นนั้นน่ะ มันมันมันแห้งผมผมฉีดอย่างเดียว
พ่น
พ่นพ่น
เราพ่นเราก็ไม่เสียเวลาไปทา
อืม
เราพ่น
เราไม่ต้องไปถากไม่ต้องไปทำอะไร
มันก็สะดวกในการทำงานของเราแล้วแต่ความถนัดของเรา
แต่ต้องโคนบ่อยนะ
บางรายเขาเป็นยางพาราใช่ไหมครับพี่เขาต้องทา
อ่า
มันขึ้นภูเขาไปเงี้ยไปฉีดมันไม่ไหวมันก็ต้องทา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 อย่างเงี้ย
<laughs>
มันก็ช่วยได้ ยางผมก็ทาทาพวกยางสวย ที่บ้านอ่ะ สวยมาก น้ำยาง ให้ให้เยอะมาก
โอ้อยากยางมาทาแหละ
ครับ ครับต้องลองดูนะครับ
เออ
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ครับครับที่
ครับขอบคุณมากเลยที่ที่มา
ขอบคุณด็อกเตอร์เหมือนกันที่ให้ความรู้
ครับไม่ได้
เพราะ
ไม่ได้มาขายยา ไม่ต้องกลัว
นั่นแหละ
ถ้าถ้าสนใจก็ติดต่อพี่เขาแบ่งแบ่งกันเอาไปใช้ให้ให้ให้รู้จักหลัก
เออ
ในการเพิ่มผลผลิตของเราอ่ะ เราจะได้ อ่าอะไรอ่ะ <laughs> ดกดก
ดก
มีเงินเยอะๆ
เงินเยอะๆ
ครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโช นมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา